สวัสดีค่ะแพรค่ะ วันนี้นะคะแพรจะมาแนะนำตัวช่วยในการออกกำลังกายสำหรับสาวๆหลายๆคน ซึ่งตัวที่จะมาแนะนำตัวแรกของวันนี้ก็คือนี่ค่ะ Whey Isolate ยี่สิบแปด กรัมของ จี เอ็น ซี นะคะ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกับ Whey Protein นิดนึง เพราะว่าเราเชื่อว่าหลายๆคนมีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไป โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ย อย่างแรกก็คือที่เราเจอบ่อยๆนะคะ ก็คือทานเวย์แล้วกล้ามจะใหญ่หลายๆคนก็เลยไม่กล้าทานเวย์ กับอย่างที่สองเราอยากมีกล้าม เราต้องทานเวย์แล้วกล้ามเราจะขึ้น สองความเชื่อนี้นะคะ อยากให้คิดใหม่เลย เพราะว่า เวย์ไม่ได้ทำให้กล้ามขึ้น และเวย์ก็ไม่ได้ทำให้กล้ามใหญ่ ฮอร์โมนผู้หญิงเราไม่เหมือนผู้ชาย เพราะฉะนั้นกล้ามเราจะไม่ใหญ่แบบผู้ชายนะคะ โอเค เวย์โปรตีนก็คือเป็นโปรตีนในรูปแบบผง ที่มีหน้าที่หลักก็คือการช่วยซ่อมแซมและฟื้นฟูกล้ามเนื้อที่ถูกทำลายไปหลังจากการออกกำลังกายค่ะ สำหรับเวย์ตัวนี้แพรเลือกทานเวย์ isolate ยี่สิบแปด กรัม เพราะว่าอย่างแรกเวย์ isolate มันมีความบริสุทธิ์กว่า แล้วก็สำหรับตัวนี้มันให้โปรตีนสูงกว่าด้วย ยี่สิบแปด กรัมนะคะ วิธีการชงเวย์ง่ายๆค่ะ เราจะชงกับน้ำเปล่า หรือจะเป็นกับนม หรือจะปั่นกับผลไม้ก็ได้เช่นกัน เราใส่น้ำเข้าไป ใน shaker สองร้อยห้าสิบ ซีซี เราหั่นให้ดู เราก็ ตักเวย์มา หนึ่ง สกู๊ป สำหรับเวลาในการ ทานเวย์นะคะ เราสามารถเลือกทานได้ทั้งก่อนและหลังออกกำลังกาย เราตักหนึ่งสกู๊ปใส่ไปในน้ำที่รินไว้เมื่อกี้นี้ ซึ่งเป็นน้ำปกติเลย อุณหภูมิห้อง หรืออะไรก็ได้ นมก็ได้ ใส่ไปใน shaker แล้วเราก็ shake ค่ะ ง่ายๆ จนมันละลายไปกับน้ำแล้ว ละลายง่าย อร่อย และปลอดสารโดปค่ะ แพรเลือก จี เอ็น ซี ค่ะ เพราะ จี เอ็น ซี นะคะ เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงระดับโลก มีโรงงานผลิตเป็นของตัวเอง มีร้านค้าจำหน่ายมากกว่า เก้าพัน สาขาใน ห้าสิบ ประเทศทั่วโลก แพรจึงไว้ใจและมั่นใจในคุณภาพของ จี เอ็น ซี ค่ะ